สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ARK นะครับ ในตัว Infinix Note 10 Pro นะครับ ผมเล่นไม่เก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วย ผมจะเน้นมาทำการทดสอบเครื่องเป็นหลักนะครับ เห็นเพื่อนหลายคนถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าเกมเลยนะครับ ผมจะให้ดูการตั้งค่าในการเล่นเกมด้วยนะครับ ว่าผมปรับระดับไหนนะ นะครับ ปรับระดับนี้นะครับ ปรับเกมได้ Audio นี่ นะครับ ผมปรับสูงสุดเลยนะครับ ผมจะปรับเป็น High นะครับ นี่ครับ ผมปรับเป็น High เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าเราปรับสูงหรือว่าปรับอันดับกลางนะครับ เกมมันจะเด้งออกนะครับ ดังนั้นเราเข้าใหม่นะครับ ไปที่หน้าตัวนี้ อันนี้ผมเป็น 3 รอบนะครับ ในการเล่นเกมตัวนี้นะครับ เราต้อง ปลดล็อกหน้าจอหรือว่า ออกไปโฮมก่อนแล้วกลับมาเกมใหม่ อย่าเพิ่งเคลียร์แอปนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นได้ครับผม อันนี้ผมปรับสูงสุดนะครับ แนะนำเพื่อนในการเล่นเกมนี้ผมว่าปรับระดับ กลางหรือต่ำดีกว่าครับผม อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ มันก็เล่นได้อันดับหนึ่งครับผม ผมทดสอบเล่นเมื่อกี้ประมาณ 10 นาทีแล้วครับผม แล้วผมมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอปิดไฟก่อนนะครับ ตอนนี้บริเวณเครื่องก็อุ่นๆครับผม มันจะไม่เต็มจอนะครับ มันจะเว้นบริเวณนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นี่ครับ บริเวณเครื่องนะครับ มันจะไม่เต็มจอนะครับในการเล่นเกมนี้ เล่นได้ครับ แต่ไม่แนะนำให้ปรับสุดครับผม มันร้อนเร็วมากครับ เดี๋ยวผมขอปรับระดับกลางให้ดูนะครับ ผมปรับระดับต่ำนะครับ ครับต่ำลื่นครับผมถ้าปรับต่ำนะครับในการเล่น ไหลลื่นครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นเท่าไหร่ครับแต่ผมมาทดสอบว่ามันเล่นแล้วมันเป็นไงบ้างในการ render ภาพนะครับ มันก็มีอาการ render ภาพให้เราล่วงหน้าอยู่ครับผม นะครับถ้าเล่นไปเครื่องมันร้อนมันจะอาการกระตุกเลยนะครับ เกม ARK เป็นเกมที่กินสเปคเครื่องมากเลยนะครับแต่รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานหรือว่าเล่นได้ โอเคอยู่ครับผมคุ้มเกินราคาแน่นอนครับ นะครับสำหรับผมก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับไม่ใช่รีวิวหรอกเป็นการเล่นเกมให้ดูแบบว่า render เกมให้ดูว่ามันเล่นได้ไหม ถือว่าเล่นได้โอเคอยู่ครับแต่มันก็ปรับระดับต่ำนะครับอย่าปรับสูงถ้าปรับสูงปั๊บเครื่องร้อนแล้วอาการแหลกเกิดขึ้นเลยครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay นะครับขอบคุณครับ